อ่าครับสวัสดีพี่น้องครับนี่ครับ อ่าบ้านคำแค้นศอก ครับ ตำบล ดงมะไฟกับอำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธรนะครับ อ่าแถวนี้เป็นบ้านอ่าคำแค้นศอกครับเป็นบ้านอ่า ครับพัฒนาแล้วนะครับ บ้านกับบ่ใหญ่ปานใดดอกบ้านประมาณสักร้อยกว่าๆนะครับ อ่าเมื่อนี้เป็นมื้อบุญมื้องานนะครับมื้อบุญ บุญบวชเพิ่นนะครับเดี๋ยวเพิ่นก็จังน้อยเพิ่นก็สิแห่ได้บัดแห่แห่ขึ้นมาตั้งนี่แหละครับ เพิ่นแห่ แห่ประมาณบ่ายโมงนะครับ แห่บ่ายโมงแล้วก็แห่อ้อมบ้านนะครับ อ่า เพิ่นก็สิแห่อ้อมบ้านครับแห่อ้อมบ้านแล้วก็เข้าไปในวัดนะครับก็ไปบวชนะครับ ประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกานะครับ อ่า ครับผม
โมมา
ค่ำบ่ ค่ำมองเงินน้ำเขาอยู่น้ำให้น้ำบ่
เออ
<coughs>
หน้ามันก็มีหน้าหอมเขียวเนาะ
เออ
หน้าหอมเขียว
เป็น นาค่ำนะแม่ เออนาค่ำแบบบ้านทุกข่อย
เออ
เออ เออนาค่ำนึกว่าค่ำนึกว่าค่ำมันค่ำกินเขาวกินใด
เพราะว่าแม่ละมื่นทำ
เออบ่แม่น เป็นเป็นนาค่ำเนาะ
คนเราดูทั้ง
เออ เป็นนานาค่ำหน้าทางคดเกี่ยวไปมา
นี่นะนะ
อืม
หวย
หน้ามันก็มีหอมเขียวเนาะแต่น้ำหน่วย
โอ้
พ่วง
<coughs>
หน้าที่ทำ
บ้านนี้ เป็นบ้านโบราณนะแม่แท้กี้
เออโบราณบาททั้งอ่อนหันมัน
ครับเป็นบ้านโบราณ
แยกไปบ้านคำเที่ยง
บ้านโบราณบ้านเก่าแก่
ก็ได้ขึ้นบ้านคำศอก
เอ
เก็บดอก
คำ
สมัย
ต้น
มะงอ
ก่อน
ขา หน้าข้าวเขียว
โอ้ มีแต่คำมีแต่ มีแต่ทางโค้งทางเกี่ยว เป็นศอก
เมื่อบ้านขึ้นไม่อยู่กับพ่วงเป็นขวา
เป็นงอเป็นศอก เออเป็นงอเป็นศอกคือแขนนี่
ตัด
โอ้ เนาะ ครับเป็นคือว่า
จะผัน
ในคำเนาะ ในคำสมัยตะกี้เป็นทางคดเคี้ยวเออ เออทางไปยาก เป็นงอ งอหนางอหลังคือแขนศอกเฮานี่ <laughs> เพิ่นผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังสันเนาะ <coughs> เนี่ยผู้เฒ่าเพิ่นว่าจังสัน งอไปงอมาคือคือแขนศอกเฮานี่ บ้านก็เลยเอิ้นว่าบ้านคำศอก เออ ตำบลดง ตำบลดงหมอกไฟเนาะ ป้านป้าต้นยังเป็นใบใหญ่ๆใหญ่อยู่ กุ้ง ต้นกุ้งเนาะ ครับมันป้า ป้าต้นกุ้ง ใบใหญ่ๆครับเป็นเอาไปแอมบ้านแอมใดสมัยก่อนเนาะ
เป็นงานมัน
ไปแอมบ้านไปมุงหลังคาสมัยก่อนพุด
ยัง
ต้นกุ้งพุดกุ้งหลายนะครับบ้านนี้ เออ ครับ บ้านก็ใหญ่ใหญ่จักจักหลังคาทั้งหมด ร้อยกว่า อ่า เป็นร้อยกว่าหลังคาเรือนเนาะครับเนาะ บ้านใหญ่เติบ อืม เออ บ้านใหญ่เติบขึ้น
สวนบ้านบ้าน
ขึ้นตำบลดงบักไฟเออ อำเภอไทรมูลยโสธร
สาม
เออ คือบ้าน จากกันไทรมูลมานี่ก็จักกิโลนะประมาณสัก เจ็ดโลเนาะครับจากไทรมูลมาบ้านเฮานี่
อยากได้มุนมาบ้านเขาละเจ็ด
บ้านคำแขนศอกนี่เจ็ดโลนะครับ ไกลเติบเด้ แต่ว่าจากบ้านเฮานี่ไปบ้านคนได้สอดฮอด จังหวัดร้อยเอ็ดเด้ครับ เออ สอดกันสอดไปหากันหมดทุกมื้อนี่ ทางสะดวกสบาย เออ บ่คือตะกี้เด้ตะกี้เป็นทางเกียนเนาะ เออทางเกียน
ก็เป็น
เออ ทางทางเกียนทางสมัยโบราณมีไฟ
บ่มีไฟไปเดินขบวนได้นี่
เออ ครับแต่สมัยนี้เป็นว่าบ่มีไฟฟ้าใช้ว่า
เออบ่มี แย่เสาก็ไว้
ใช้
ไปเดินขบวนไฟ
ใช้ตะเกียงบ่
ไอ้ตะเกียงไอ้
ใช้ตะเกียง ใช้ขี้กระบอง เออสมัยก่อนมันว่าบ้านเพิ่นใช้ใช้ขี้กระบอง
ไปเดินขบวน
เออ นั่นใช่ไหมเออ
ไปเดินขบวนอำเภอแล้วไปแล้วไป
เออเดิน เออสมัยก่อนไปเดินกระบวนอำเภอเพิ่นว่า ใช้กระบองไป
เยท่าเนี่ยไป
เออทางก็บ่ดี
รับขอไปวือวือไป
เออ บ้านเพิ่นเนาะบ้านคำแคนสองนี่ทางบ่ดีสมัยก่อน
เออ เออไปน้ำมูได้แล้ว
เออ
เยท่ากับไป
เออบ้านซุมื้อนี่ทางดีเบิดไปเบิด สะดวกสบาย เออทางดีทางลาดยาง ทางไปตรงไปหน้าทางก้อนกรีดเทไปเบิดเออ พี่น้องไปมาสะดวกสบาย เออ
ไปไปนอนน้ำกันกัน
นี่ครับ เออ นี่ครับไทบ้านเบิ่งนี่ เออนี่ไทบ้านเบิ่งออกรายการนี่นี่ไทบ้านเพิ่นบ้านบ้านคำศอกเลยครับนี่ นี่พี่น้องบ้านคำศอกเนาะ ครับมันนี้มีมือเป็นมือบุญมืองานของมันมืองานบวช เออจังน้อยเพิ่นก็สิแห่นาคกันมาที่บ้านแห่ขึ้นมาทางนี้ละ เออแห่นาคขึ้นมาทางนี้ละเดี๋ยวสิพาพี่น้องไป ไปเบิ่งนะ ไปเบิ่งไปฟ้อนน้ำเพิ่น เออ ในเวลามันก็สิแห่กันมันผ่านกันมาเต็มนี่ละแห่อ้อมบ้าน เออบ้านพอแห่อ้อมบ้านแล้วก็แห่เขาไปวัดแห่เขาไปวัดก็ไปบวชนะครับประมาณสัก สิบเจ็ดนาฬิกาครับสิบเจ็ด บวช เออนั่นก็กำลังมาจะพาพี่น้องไปเบิ่งในบ้านเอา
I feel like I'm losing my mind. Is everybody in the world blind? Please, Lord, give me a sign, a sign. I feel like